สวัสดีครับเฮ็ดหยังครับนี่เฮ็ดหยังครับนี่
นั่งถามซ้อมเต้นครับ
เพลงหยังครับ
เพลงใหม่
เพลงใหม่ใหม่พัสลี
บอ
ไม่หยังครับ
ไม่แอนอรดี
ไม่แอนอรดีนะครับผมนี่เราลองรอซ้อมนะครับผมวันนี้ blocking เวทีบางคนก็หนาเต็มแล้ว อันนี้กินยังกินยังนี่กินยังนี่
แดงครับ
พ่อแล้วไปใส่เรา พ่อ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 มานี่แม่พ่อ นี่นะครับผม โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย เขากำลังเล่นเตรียมตัวเต้นเพลงใหม่กันบ่ครับ อันนี้แม่หรือพ่อเนี่ย พ่อ ผิวแม่แต่ หนวดพ่อ เออ นี่นะครับโอ้อันนี้ก็ขายของเบอร์เศร้านะครับผมเออเนี่ย นี่นะครับผมน้องๆกำลังสิมาซ้อม ซ้อมเต้นโดยครูนนท์อินทนนท์นะครับ ตอนนี้ แต่เพื่อนก็ได้สี blocking นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมสิพาไปหา ผมสิพาไปหาอัน พ่อคอนวอยครับพี่น้อง ยามมาเว้น โอ้กระเซ้าคอเนี่ย ยามมาเว้นเราก็แบกเหล็กสางเวทีนะครับ ตกแรกมาเราก็มาแต่งหน้านะครับเรารับหลายจอพอลูกลูกเรากำลังเข้าโรงเรียน ลูกอยู่ปอได้แล้วครับ ลูกอยู่ปอได้แล้วปอซี นี่นะครับผมพี่น้อง สวัสดีภาพเฟิร์นเบิง นี่นะครับเออ เพิ่นกำลังสีสอบ blocking กัน เพลงก็มันได้นะของพี่แอนอรดีนะครับผม มาต้องเก็บอันนี้ก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวสิซ้อม blocking กันทั้งเวทีนะครับ เข้ากันสิไปปวนปันสักหน่อย อันนี้รับหน้าที่ยังครับเนี่ย
วันนี้มา
ก็บริแต่งหน้าครับนี่
โจทย์ง่ายโจทย์ง่าย
อันนี้แม่เปล่าเลยดิ มาแต่จากโมงนี่ มาแต่จากโมง หนาขึ้นแล้วเร็วเนี่ย อันนี้มาแต่จากโมงเนี่ย
บ่าย 2ครับ โอ้ แต่งหน้า5 โมง จะ5 โมงแรง ลงมาเขาไม่ได้ซ้อม
ออฟแล้วก็ใคร
ที่ว่าของแล้วเราเนี่ยมันเลยได้
ยืมมาบ่อนนั่นล่องพื้นหมูบ่
มาท่านแหละเจ้าไหนพี่หามึงมาหันมึงยังไปหากูคนตะลงร้องผืน แล้วล่ะ ที่มาของคำว่า
พ่อพ่อพ่อ พ่อ
หน้าพอคอไม่ต้อง
พ่อพ่อ พ่อ พ่อเม่น พ่อหรือแม่นั่น เนี่ยครับ อันนี้เซ็ตแถวหน้าบ่นี่
แถวหน้าค่ะ
ป๊าด
สันน้ำได้นี่
อันนี้ก็แถวหน้าบ่
แล้วดารุ่นเยอะ
อันนี้ก็แถวหน้า ป๊าดพี่น้องเบิ่งแดนแถวหน้า เออ เป็นน่ะ10 10 10 10เออนี่ เออเดี๋ยวนะฝากไว้น้ำนะครับน้องยังก่อนนี่ น้องบ้านรวมมิตรบ่น้องยังนี่ น้องลักกี้
น้องกิมจิจ้ะ
น้องกิมจิ มันเป็นแต่สมเลี้ยวแถวลูกน้องกิมจินี่
ส้มแล้วมักมือหนึ่งกับส้ม
ขึ้นเดี๋ยวสมเลยมันวะ
ที่สุด
อันนี้น้องยังนี่
ไปทะเลครับ
น้องทะเลตีมันเป็นเข้มบ่เนี่ยเออ
เข้ม ยิ่งกว่า
เอออันนี้เนี่ยน้องยังนี่
น้องแมนค่ะ
มางานเดียวกันบ่นี่หน้าอันนี้ขึ้นแล้วแล้วอันนี้คือบ่ท่านได้แล้วอยู่เนี่ย
เอาในท่าปากกันแล้วด้วยเนี่ย
เอองานเดียวกันบ่เนี่ย
เพิ่งอาบน้ำแล้วครับยังไม่ได้อย่างเลย
เออ
นอนเป็นคนชอบนอนเนี่ย
เออเป็นยังก่อน
เป็นคนชอบนอน
เอาไหมเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเป็นยังก่อน
เป็นคนมักนอน
เออ
นอนกินบ้านกินเมืองเฮ้ย
มางานเดียวกันบ่นี่ผู้หนึงขึ้นหน้าแล้วแล้วผู้หนึงคือบ่ทันแล้ว
เป็นการเฮ็ดงาน แอนทีม
เออแดนทีมบ่มาเสริมบ่
มาเสริม
มาเสริมเออ ฝากน้ำเลยครับอันนี้น้องกิมจีรวมมิตร
กิมจีจ้า
นี่ นี่นี่นี่เออ ข้อเป็นยังนั่นข้อเป็นยัง เออ
นางงาม
นี่นะครับมันกำลังซ้อมทากันนะพี่น้อง กำลังทวนทานะครับ เพลงนี้ซ้อมกี่วันครับครู
วันไม่ถึงวันครับประมาณ
ไม่ถึงวัน
2 ชั่วโมง
เล่นวันนี้วันแรกหรือเปล่า
วันแรก
วันแรกนะครับผม
เพิ่งซ้อมเมื่อวาน เสร็จปุ๊บจบท่าไหนไปต่อ ปั๊บปั๊บปั๊บ เต้นไปเต้นปั๊บเสร็จปั๊บเปิ้งเปิ้ง น้องมองกระจกอ่ะเป็นคนสวยสวยแล้วทำน่ารักอีกด้วยแล้วมีคนต้นทำอะไรต่อมาขึ้นมา เอาตรงนี้มาจากเลย
เขาก็เสียบปวนปันในจักหน่อย เบิ่งน้องๆ มันมืดบ่เห็นหน้าผู้ใดสักคนเนาะ
ให้เกียรติพับด้วยค่ะ
เออ
หมู่บอกว่าอันข้าวจี่เอาข้าวจี่ขึ้นมากินอยู่
ไหน
นี่
ข้าวจี้หรือพับนี่
ครับ
ข้าวจี้ทอดได้บ่เป็นปิ้งเนี่ย
มันตะแหล่นิดนึงเพราะมันผ่านการใช้งานมาโดน
เออ เขาเอิ้นพ่อเบิดวงแม่นอีหลีบ่ครับเนี่ย
บ่แม่น
จริงๆแล้ว
เอิ้นป้า เพิ่นพ่อลุง
เดี๋ยวจะเปิดคลิปไหม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาดู บุคลากรที่หลากหลายตำแหน่งนะครับ เพิ่นเอิ้นพ่อเบิดวงนะครับเพราะว่ายามมื้อเว้นเราเป็นคอนวอยนะครับยามมื้อแลงเรามาเป็นแดนเซอร์
แม่นจ้า
เพราะว่าเรากำลังหาเงินส่งลูกเรียนนะครับ
ตรง
ลูกอยู่ป.ใดแล้วครับพ่อ
ม.2จ้า
จ้าจังไหนเนาะเป็นพ่อไหมครับ
เออม.2ครับ
เออ แล้ว
อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมคะ
ตีหาเก็บฉากกันบ่ครับพ่อ
ค่ะที่หาเก็บฉาก
เออตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่พ่อ
blocking ค่ะ
blocking ปาดพ่อฮอดรู้จัก blocking บ่ครับ เอออย่าโอ้อย่าโอ้อย่าโอ้เดี๋ยวพ่อเอ้อเออเออ
โอ
เออ เนี่ยนะครับผม <coughs> ก็สิมืดจักหน่อยนะครับเพราะว่าอั่นเพิ่นบ่ ซ้อม blocking เพิ่นบ่ทันได้เปิดไฟนะครับ แป้งตลับนึงเนี่ยได้จักมื้อเนี่ย
สาม
3 มื้อต่อตลับบ่
แม่น
เออทำท่าแต่งแต่งแต่งไปเรื่อยๆแต่งไปเรื่อยๆแบบบ่ต้องเบิ่งกล้องเด้อ
ถ้าดาราบอก
ดารา ขี่หยอดไปน่ะ
ที่ดาโซพิโล
เอากันแล้วไก่ให้กวนเป็นพอเนาะ
<laughs> เออเอา
อันนี้บอกไงนี่
เปิดตัวนักร้องเพลงนี้ยังเป็นทางการบ่เอ็มซีริซัก อันนี้น้องเดี๋ยวปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปทายเพิ่นมาเฮ็ดฉากก่อนครับพี่น้องมีเซอร์ไพรส์ครับมื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ขอบคุณครับ